สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องสนีตอนนี้เฮาก็มาบ้านโนนสูงกับสนีพี่น้อง ว่ามีไผอยู่เฮือนเนาะ เฮามาแต่ซุ่มบ้านนาบอกก็เลยมาเลยพี่น้องเอ้ย
จะเอ๋
ไปทางใดเบิดเนาะ
มีใครอยู่ นี่ไปทางไหนจะไปไหน
อืม
จ้า
โย
คือมีแต่เจดำนั่งแต่ปอด
มันบ่ สบายดีพี่น้องบ่นั่งเฮ็ดได้มันฮ้อนมันล้น
แม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวติ
บ่
ไปทางไหนเบิด
อยู่แถวนี่แหละแถวห่มแถวห้อย
อยู่กับเจ้านอน
อากาศมันร้อนเนาะ
โอ้ยมันจะไปใช้ได้เลย
ร้อนนะเรียรอ
ฮ้อน
น้องแล้วแม่จักจันมาผ่ามาขาว
อ่า
จักจันไปที่แต่เช้า
จักจันก็เฮเฮเขาเจ้ามาติดบ้านอาจงอาจารย์พุ่น
คน
โอ้บรรณาจารย์ก็มาฮอดบรรณาการ
จะว่าได้บ่ไร หมายเขาเอื้อพ่นนั่นน่ะ
อืม
เออ
เนาะ
มาทั้งกลางคืนกลางเว้นกลางคืนก็บ่ได้อยู่คนอื่นขึ้นนั่นแหละ
โตพี่น้อง
ของอ่ะของอีพรมันก็คนบรรณาการเฮ้ยมันมาบรรณาการมันมาบ้านไหน
อู่ข้าวอู่ปลาบ่
อืม
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
เหาะลายพี่น้องเอ้ยเดียวนี่โอ้
ฮ้อนหลาย
ยกลางคืนก็บ่ได้อยู่ได้นอนที่อาบน้ำ
แม่น
เว้นคือกัน
อาบอยู่เบิดคืน
จนดึกดื่นก็บ่ได้นอนแต่ละคืนแล้วก็เลย้
โอ ย
ดึกดื่นคือกันแหละ
อีแม่น่ะเมื่อคืนหาทุ่มยังบ่อาบน้ำ
พัดลมอันเดียวญาติกันอยู่
บอกว่า
บัดพ้นเข้าผาตกนั่นล่ะท่านน่ะ
เฮ้ยฮ้อน
ทางเมืองไทยน่ะ
ตอนนักกว่าทั้งเฮาสิตก
อืม
อืม
บ้านนี้
แม่น
บ้านนี้พัดลมหนาวมาหั่นเด้
อืม
ทางอื่นตกมาก็
แม่น
ตกเมืองไทยนะตกจนว่าอันสี
เย็นมาทางเฮา
บ้านเฮายังบ่ได้ตกจักเทื่อนะแม่ถาม
ช่างของ เขาว่าสีช่างก็เสีย
บ้านเฮายังบ่ได้ตก
เพื่อนแปดลังไปค่ะ มันบอกว่า
อ่า
แม่น้องเท่นไปใส่เนาะ
อันนี้ก็ตกที่สุดสีช่างคือเรา
จากเลย
เราจะที่มาที่หมอกนี่นี่ก็ตก
ระบ่าวไปใช้ซะ
ไปปากซอง
มือนี่นะ
อืมอืม
มันมีคนขาวๆนะคืนนี้นะ
ระบ่าวไปบักซอง
ขาวๆช่อง
มา
อืม
เจ็ดนะ
กันระบ่าวก็ไปอยู่เลยพี่น้องเฮา
เราว่า
โอ้ไปปาก
มาสวย
ตกมาทางอื่นมันทำประตูทางเฮา
ซอง
เฮาไปซุ่มอยู่บ้านนาบ่อเฮาก็มา
ชุ่มบุญบ่
โอ้ย
ซุ่มเวียกซุ่ม
ซุ่มบุญ
มื้อได้บุญน่ะ
วันที่เก้า
บุญอีกแหละ
บุญนั่นทรงธาตุหั่นเด้
อืมใช่ไม่ใช่
วันที่เก้า
อืม
อันผ้าขาวกับตอนเที่ยง
อืม
ภายในวันที่เก้าหั่นแหละ
สังฆทานตอนเพล
อืม
โดยแต่
สังฆทานตอนเพล
ใจเนาะที่นอกกับสังฆทานตอนเสาร์เนาะมันได้กี่ท่านไปไป
ตอนเพล
น้องบุญน้องชิโน่เฮิงปานใด
ขึ้นว่านนี่ดิ
เฮาเราบ่ได้ฮู้ได้
ก็จะสังฆทานซื่อๆเห็นได้สังฆทานไปจากของหัวหน้าหัวนี่
สังฆทานเพล
อืมสังฆทานเพล
เออเพ่นกับมันบอกเพ่นครับนะบัดไปกันเพ่นไปลงจากงานถูกจากงานก็ถึงมาให้ที่หน่อยไปส่งพอละไปแล้วอะไรเสียบาท หลังจากเพ่นหยับหยับอยู่เจ๊แปดเก้าโมงโอ้ยตัวยังมีกระจางเป็น เลาะก่อนบาทนี้เลาะลงไปนี่
อือ
อยู่ไสก็เจ็ดแปดเก้าคน
เจ็ดแปดเก้าโมงแปดเก้าโมงก็แล้ว
เอ อเจ็ดแปด
มันบ่แม่นเพศนะขนาดนั้น
อืม
อืมแปด
มันพอกลางๆนะ
แม่น
สิเพนกับบ่เพนสิยังกับบ่ยังมันบ่ทันที่คนเนาะ
<laughs>
อืม
แม่
เขาก็ว่าสิว่าต้นเพนพู้นแล้ว
คันว่า คันว่าเพศเราก็เตรียมว่าสิบเอ็ดโมงแล้วลงเนาะ
เออ ก็พอแล้วเลยได้
สิบโมงพอแล้วเราก็ไป
อันผูกแค้นอันชุ่มเป็นผู้สร้างหยับๆแล้วโอ้ย
โอ้
อันนี้ก็แล้วเด้อ
สร้างทั้งได้มาอันเหตุน่ะ
โอ้ยกระสร้างนี่แหละพัวเจ้าแต่หน่อยเป็นอยู่แต่ว่าแล้วก็ซับอัน
อืม
ผู้อันเฮ็ด
ขางวัดลืมเห็นยังพอ บอกกันสดสวด <laughs> สาวเอ้ยน้อง
ว่าที่จักจันนะกันนะ
แม่น สาวเอ้ยน้องแฮะคนมาไม่เจ้านี่แต่ห้าวว่านิดว่านาดแล้วก็ห้าวบอกกันสวดสวดบ่ได้เห็นปัญญาผ่านเดี๋ยวประมาณคิดว้าอะไรสุหา
เนี่ยพอนวัดนะ
อ่า ของเพิ่นว่าบ่ให้ไปติดไก่ลาย
อืม
จะมาแจหวานเลยสวด ไปให้มันออกแม่คนลูก
อืม
อะอะ แล้วก็สวดๆห้องหน้ามันลาย
คือว่า
หลายอหลีอโลมื้อแรกเราไปติดน่ะ
หมอน่ะว่าเมื่อวานนี่หมอหมอไปติด
หลายเมื่อวาน คันว่าจักจั่นหลายเมื่อวานเราได้ได้ร้อยหนึ่ง
เมื่อไหร่เขาก็เลยไปเห็นว่ามันลาย
เมื่อวานนี่
โอ้ย
ร้อยก็ได้บ่แพงสามพันกีบ
ตังไป
เขียวไปขายให้
เฮา
ตะกี้เราจะเศร้าหา
โอ้
สมอไปคุด
กำลังถามหาอยู่
สมอไปติดว่าลายๆเฮาก็เลยมาเช้านี่แม่ปุ๊บมาแต่เด็กๆโอ้โอ้มึงไปติดจักจันไปแม่
มะคุ่งสุกแม่เฒ่ายังบ่เตาะอยู่เนาะ
กูสิหนึ่งดอกขาวไปโลดแม่ว่า เฮาก็ไปเลย ตามันแต่เช้าโพดหน้าตาก็บอกให้หงติดไม้นี่ทั่วว่าซั่น
อืม
ติดไม้แล้วก็ตกแต่บางทีน้อยหินแห่
พังเอาเด้อพี่น้อง
มันแต่เช้า
สมวัติสนีป่าสนีดงได้อพี่น้อง
ตาผู้
ตา
ติดจัก
เฒ่า
ก็บ่ค่อยเห็นหงวะ
จัน
ตาผู้เฒ่าพี่น้อง
ติดจักจันน่ะก็ติดหอนไม้หอนตอกไปโอ้ยมันก็เปลืองตังค์แล้วแนวนี่
หมอเน็ตหัวแล้วหมอเน็ต
เบิดบ่ได้ยั่งดอกตังบังหนึ่ง
ไปติดสองเทื่อต่างบางหนึ่ง
ตังลาย อย่างปั๊บแบบไปหล่นใส่บักหินแห่อีกเต็มไม้เศษออกจนเบิด
อืม อืม อืม
ละเอียดทัว
กินข้าวก็ยังมื้อเช้านี่
ว่าเออก็พอได้อยู่จักจันกะ
บ้านสนีป่าคือสิบ่ฮ้อนเนาะ
กะบ่ฮ้อนปานใด
มันมีกรงไม้ลาย
แม่มันมีกรงไม้หลาย
อันนี้มันแหมแดดเด้อนี่เนาะ
บ้านนี้มันก็สิล่มแน่มีลมพร้อม
บอนบอนตารางเฮือนมันลมหวีหวีนะตลาดนอน
อืม เอาเตียงเข้าไปตั้งหันแล้วนอน
แม่ เอาสิเอาปีกอันนั้นมันออก
นอนเบิดมื้อเบิดเว็นโลด
แม่น
อันนี้มันบัดทุ่งนาตูนแดดตูนของเขามาเนาะ
อืม
มันบัดเห็ม
ยามแดดกา
บ่ขั้นตอนบ่ายน่ะเย็นอยู่เนาะแม่เฒ่า เย็นบ่ตอนบ่าย
ตอนได้ก็ฮ้อนฮ้อนอยู่เบิดมื้อฮ้อนอยู่เบิดคืน
เป็นอะไรอันอะไรเข่งคูนนะฮะ
ท่านพันเกี่ยวเป็นตาแดงอยู่ดอกเป็นคูณค่ะ
เขาแบกมา
เอามาแต่ใส่
มาแต่หน้าแต่ใหญ่
อันนี้ได้
โอ้
คือเอามาให้น้อยแต่ค่ะ
โอ้ยเหงามันก็เอาเบิดพอแห้ง
อืม
เหงามันนะเข้าไปแม่เฒ่าเขาอยู่อยู่หลวงพระบางพอ
เหงานะบ่าวอัน บ่าวยังก็ เหงา
เอาไปลวงพระบาง
อืม
เหงานะบ่าวอันนั้นเราตัดไปไม่เฒ่าแล้วเนาะ
มาคือเอาไปไกลแท้
เข้าไปแม่เฒ่าเขา
ว้าอยู่หลวงพระบางก็เกี่ยวเป็นคูณ
<laughs> อันเฮาก็เลยไปเห็น
<laughs>
เห็นห้วยว่าแข่งคูนได้นี่ว่ะ แล้วแบกมาเลย แบกมาเป็นโนนหน้าตาใหญ่แม่ว่าแดงแป๊บแต่ใช้แดง
อืม อืมบ่ทันได้ปั้นเกี่ยวดอกห่อใส่ถุงยางข้างแน่
แม่ว่านี่อันพันเรียบร้อยแล้วว่ะ
อืม
ใจแดงๆนั่นนี่แม่แม่ลองพัน แม่เห็นบ่าวบอยไปแหวที่แรกเขาจะเอาเขามาแล้ว
เพิ่นมาแต่บ้านนั่นน่ะบ่
เออเพิ่นเลยไปแหวก็เลยแม่ว่าเอามื่อให้ไปขาวแม่
อืม เพิ่นมาแต่บ้านหลานสาวเพิ่น
อืม
วันเกิดบ่
เกิดหลานสาวเพิ่น
ฮ้อนอ้าวจักสิไปทางใดแต่ละมื้อละเว้นหาอยู่หากินตามเฮือนตามซ่านนั่นแหละ
นั่นนั่นแหละเขาจะขี้ข้านออกจากเฮือนน่ะไหมคะ
อืม
ตามบ้านนั่นแหละ
อีหลีได้อากาศร้อนๆนั่นนี่นะ
โอ้ย
พาพี่น้องมาลิ้นโนนสูงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อ่อนเพลียพี่น้อง
บ่ได้มาหลายมื้อเลย
บ่ได้ไปไสฮะน่ะไหมคะ
แต่หึงเลย
อยู่แต่เฮือนนั่นแหละ
มากับพ่อแต่แม่เฒ่านั่งคุกมุกอยู่
ไปนะ คนได้จังขึ้นได้
แม่นะเราดู
แดดก็แห้งพี่น้อง มักละมุดน่ะหมดแล้วบ่เนาะ
ไปกันว่าอีฟังเป็นไงกับแดง
น่ะ นี่ก็ไปหากับแดงได้
เอาไป เพราะว่าไปแย่กับแดงกับอาเนยอยู่แถวแนมหน้าเฮาได้ไหมเฒ่า
เจดำเด้บ่ได้ไปใส่
อืม
แถวบ้านทางมาหน้า
บ่ได้ไปเลี้ยงแบะอีกบ่
ได้ลายเติมได้
อืม
ได้ได้สำนีแล้วไหมเฒ่า
ผูก
ผูกไว้ในนี้
อืม ผูกไว้
ไปแย่ในบ้านทางมาหน้าแล้วแปลน่ะนะอีแม่ก็แล่นน้ำกรดในขีดก็เห็น
อืม
อืมอีเนยก็ไปน้ำ
ไป
ดูกากเนาะอันบอก
แล่นอยู่แต่วันทางนะ คุยโทรศัพท์เยอะๆเยอะๆอยู่แต่วันทาง
อืม
อืม
ย่างจนหอดหน้าได้น่ะนะ
โอ้
แล่นจุ้งจุ้ยจุ้งจุ้ยจนหอดหน้า ขากลับเพิ่นเมื่อยเพิ่นแห้งแหลก
อืม
ดูนะ
น้องเทนบ่ได้มาลิ้นบ่ น้องเทนน่ะ
อืม
อืม
นี่แต่แม่แม่ใหญ่ไปลิ้นน้ำบ่
อืม
มันแดดเนาะ
<laughs>
มันแดดหน่อยก็เอามา
อืม
แม่นนั่นแหละเดด
แดดแห้ง
เลียรอ
แดดหลาย มันก็บ่ไหวได้เด็กน้อย
มันแดดมันอ้าวเนาะ แดดบ่พอมันอ้าวพร้อมพี่น้องจะเหลื่อมเงียบๆขนาดนะ ขนาดยังมันเช้าๆนี่นะนี่ยังบ่ได้เพลค่ะ
แม่น
แดดยังเหลื่อมเงียบ
ฮากะ จักโมงสิบโมงนะตอนนี้เนาะ
ๆแม่น
ยังว่าแดดอะเรียรอ
อากาศมันร้อนแฮง
สิบโมงแล้วเด้
ประมาณนี้แหละ
ตอนเราซุ่มอยู่นะบ่อเก้าโมงปลาย
ของเฮามาแต่ติดจากแจ้งก็เจ็ดโมง ไปชั่วโมงป้าย
อืม
สวยแล้วมันแดดมันอยากแห้งแล้วก็มา
ตะกี้ไปติดมานวลโคกหน้าตะบุญเนาะ
แม่
ของห้าว เต็มของ
เดี๋ยวนี้มีแต่น้องชิโน่เขาติดนะกลางคืนก็เห็นไฟเขาอย่ามาใหม่
เอามันหลายเด้
เขาจะเอาใหม่เอากลางคืน
ถ้าไปติดกลางคืน
เดี๋ยวนี้นะไปติดยามมื้อเช้าน่ะบ่ค่อยได้มัน
มันแดด
เห็นแบบว่าหลายๆแล้วเราสิไปติดนี่เขาเจ้าไปเอาแล้วกลางคืนน่ะไปยามมื้อเช้าก็พอปานนั้นแหละ
อืม
เพื่อสิเห็นตัวหนึ่ง
ถ้าติดกลางคืนเนาะ
แม่กลางคืนมันบ่ได้หนีนะเขาเจ้าว่า
อืม ถ้าติดกลางคืน
ติดบัตรหาบัตรหกจังเอาลงมาเขาเจ้าว่า
มันเดือนมืดมันแห้งหูแล้ว
กลางคืนน่ะ เออ
ไปเมื่อคืนน่ะได้บ่พอเช้าโตสัมไพบัดเบิดก่อน
โตนั่นมันเอาในกุกุ้งมันว่าโต
อืม
อืม
แต่คือละสามสี่ร้อย
อืม พี่น้องเมื่อทางกับเขาจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องอยู่ดีแม่เบิดสุขุสุขคนสมองสุขคน
สบายดี
สบายดี